เวลาปฏิบัติทีเนี่ยยังก็ ออกรบนะ รบกับกิเลสตัวเอง อีตอนปฏิบัติก็ลุยกันดีหรอกเนาะ พอตั้งท่าจะนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรเงี้ย นะก็ลุยกันดี ดูตัวเองดี แต่พอกับชีวิตประจำวันหลุด นะ เหมือนขาดการระมัดระวัง ยิ่งกระทบกับคนด้วยกันเนี่ย ยิ่งหลุดง่าย ลืมดู แต่ถ้าเกิดตัวเองแล้ว ระมัดระวังดี เวลานั่งสมาธิก็เฝ้าดูมันอยู่อย่างเงี้ยนะ เฝ้าจ้องมันอยู่ ตั้งการ์ดอยู่ กิเลสไม่ค่อยจะโผล่ไม่เห็นเท่าไหร่ ยังอยู่ร่วมกับคนหมู่มาก ทำงานร่วมกับคนหมู่มากนี่ จะเห็นได้เลยว่า มันหลุดง่าย มันปรุงเยอะ มันยุ่ง นะ คนก็ พอกระทบแล้วก็แทกกลับเลย บางคนพอกระทบแล้วก็เพ่นหนีเลย นะ วิ่งหนีปัญหาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันกรณีที่เวลาเจอทุกข์เหมือนกัน นะ เวลาเจอทุกข์แล้วท้อเลย ไม่อยากจะนั่งอีกแล้ว ไม่อยากจะเดินอีกแล้ว มันทุกข์เหลือเกิน นี่แท้ไรความทุกข์นั้นเป็นความงดงาม เป็นความงดงามของธรรม มันกำลังสอนเราอยู่นะ กฎเกณฑ์ธรรมชาติมันสอนเราอยู่นั่นนะ แต่ว่าเรามองไม่ค่อยจะเห็น นะ วิ่งหนีมัน ดูมันเข้าไปแต่จนกระทั่งเห็นกระบวนการที่มันสร้างขึ้นมา สร้างทุกข์เนี่ย อะไรมันทุกข์กายทุกข์หรือใจทุกข์ อย่างเช่นอาการหนัก นะ อาการ อะไรแปลกๆภายในมันเป็นเรื่องของจิตทั้งหมดเลย มันไม่ใช่เรื่องของกาย นะ เรื่องของกายมีแต่ทุกขเวทนา สุขเวทนา อุเบกขาเวทนานะ แต่พอพูดถึงใจแล้วมันยังมีตัวอื่นอีกเยอะแยะนะ ที่ที่เรียกว่าเจตสิกที่เข้ามาปรุงจิตอยู่เนี่ย มันสารพัดที่มันจะ ทำให้เกิดโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เวลามันมีสมาธิขึ้นมา เวลาสภาวะมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะ แต่ส่วนมากเรา วิ่งหนีมัน นี่ตอนวิ่งหนีก็ไม่เห็นซะด้วยว่าตัวเองวิ่ง นะ เฉยๆนะใจมันก็เฉยๆนะถามทีไรก็เฉยๆทุกที เฉยๆอะไรทำไมมันทุกข์ได้ขนาดนั้นนะเฉยๆอะไรทำไมมันกลัว กลัวความทุกข์ขนาดนั้นมันไม่ได้เฉยจริง นะเคย บอกพวกเราแม้กระทั่งความภูมิใจความ ปลื้มปิติใจอะไรที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เป็นกุศลก็ตาม ก็ต้องดูมันอย่าไปหลงมัน นะ ถ้ามันยังปลื้มใจอยู่ถ้ามันยังภูมิใจอยู่แสดงว่า นะไอ้ความมีอัตตาตัวตนมันกำลังเกิดขึ้นอยู่แค่นั้นนะ อุปทานไปสร้างภพสร้างชาติอยู่เนี่ย นะ ถ้าไม่เห็นมันก็ไม่มีทางที่จะวางมันลงไปได้ ในการที่ นะเรา สามารถรับผิดชอบตัวเองได้เนาะมีวุฒิภาวะ ทางอารมณ์มากพอนะมันจะทำให้เราอยู่กับมันได้ ปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็เรียนรู้ดูมันไปหาเหตุ หาต้นเหตุ นะ ดูมันเข้าไป นี่ถ้าเกิดว่าสภาวะไหนมันติดนาน มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราขาดความเพียรต่อเนื่องบอกได้เลยทุกรายเป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมด ส่วนมากเวลาวิ่งมาถามเนี่ยปรารถนาจะได้คำตอบที่มันโชะแล้วหลุดเลย ทั้งนั้นนะ หลุดจากความทุกข์เดี๋ยวนั้น แต่บอกได้เลยว่าพอยิ่งสภาวะลึกๆเข้ามานี่ นะครูบาอาจารย์พูดให้ตายก็ไม่มีทางหลุดได้เลยถ้าเราขาดความเพียรมีแต่จะต้องเพียรเอาเพียรเอา นะมีความเพียรต่อเนื่องไปนะมันถึงจะค่อยๆคลายค่อยๆหลุดมาเรื่อยๆปัญญาเกิดเอง แต่สภาวะสมถะนั้นครูบาอาจารย์เขี่ยดี นะติดสมาธิติดนิมิตติดอะไรเงี้ยแต่ถ้าสภาวะวิปัสสนาไม่มีทาง นะ พูดให้หูฉีกมันก็ไม่รู้เรื่องอยู่นั่นแหละ มันก็ทุกข์มันสาหัสสาการอย่างนั้นนะ ยกเว้นเราทำความเพียรให้มันต่อเนื่องเอานี่ก็สำรวจตัวเองนี่เรามีความเพียรต่อเนื่องอะไรเนี่ย วันๆอยู่กับตัวเองสักกี่นาทีนะ นะ อยู่กับคนอื่นนั่นนะ อยู่กับเรื่องราวอยู่กับความคิด นะ นี่ถ้าไม่ไป อยู่กับหมู่คณะก็กลัวว่าเอ้เรานี่จะขาดความสำคัญไปหรือเปล่า นะก็เลยไปหลงอยู่กับการ งานภายนอกจนทิ้งการงานภายใน นะการงานภายในก็คือความเพียรที่จะละ กิเลสความเพียรที่จะ สั่งสมกุศลให้มันเกิด นะความเพียรชนิดเนี่ยเราจะขาดกัน มีแต่เพียรข้างนอกนะ ทำโน่นทำนี่ทำนั่น ไม่ได้แปลว่าห้ามทำนะทำลงมือทำให้มันเต็มที่นั่นแหละแต่ในขณะเดียวกันก็เพียรภายในคู่กันไปอยู่อย่าทิ้ง ไม่งั้นเราจะหลุดยาว ยิ่งปฏิบัติไปสภาวะ ความทุกข์บีบคั้นอะไรต่างๆเนี่ยยิ่งต้องเพียร ยิ่งต้องไม่หนีมันเลย นะยิ่งหนีก็ยิ่งหลุด ยิ่งถอยยิ่งห่างไปไกลเลยทีนี้ นะ มันพออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราเหลือเวลาน้อยกันเต็มทีแล้ว นะเวลาที่จะ จัดการกับ กิเลสตัวเองเนี่ยนะ นะจัดการกับเจ้าของเนี่ย มันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เดี๋ยวมัวหลงเล่นอะไรก็มันอยู่ การงานข้างนอกก็แค่ชั่วคราวแค่นั้นแหละทำกันไปตามเรื่องไม่มีอะไรสาระอะไรทั้งนั้นหรอก จะวัดจะบ้านอะไรก็แล้วแต่ จะครอบครัวจะญาติพี่น้องลูกหลานอะไรเนี่ยมันเรื่อง ชั่วคราว นะไอ้ของจริงๆเราวิ่งหนี นะของจริงก็คือกายกับใจตัวเองเนี่ย เห็นว่ามันทุกข์อยู่มันทุกข์อยู่เนี่ย นะ นี่พอเพียรอยู่เนี่ยก็อย่าไปติดอยู่แค่รูปแบบปฏิบัติอะไร อยู่อย่างนั้นนะ นะรู้จักพลิกแพลง ไม่ใช่ว่ามันเป็นอย่างนั้นกูก็จมอยู่กับมันอย่างนั้นนะอยู่ไม่เลิกไม่ลาลองลองพลิกแพลงดู ทำอย่างนี้ได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมนะพลิกแพลงดู นะอันไหนที่ทำให้เดินต่อได้ นะ ในคำว่าเดินต่อก็คือมันสติมันชัดขึ้นนะสติสัมปชัญญะมันรู้คล่องแคล่วมากขึ้น นะมันเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะมันเดินต่อ ในการภาวนายังเป็นเรื่องที่ มันไม่ได้ง่าย นะไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะถ้าขาดความเพียรนี่ไปต่อไม่ได้ นะแต่ก็ไม่ได้ยากถ้าจนมนุษย์มนาทำไม่ได้นะ ทำได้อย่างนั้น นะเราดูตัวอย่างจากพระพุทธเจ้านะ นะมีความเพียรต่อเนื่องอยู่ นะไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์นะไม่ใช่แค่ชาติเดียว นะ มันบารมีทั้งหลายนะมันเกี่ยวเนื่องกับ สภาพจิตเราทั้งหมดนั่นแหละนะสภาพจิตที่จะสละออก นะสภาพจิตที่จะเมตตากรุณาต่อผู้อื่นอะไรนะเป็นตัวบารมีทั้งหมด นะมันเรื่องภายในพระเจ้าสั่งสมมาอย่างนั้น เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีอะไรก็แล้วแต่ นะพวกนี้เราเราสั่งสมกันอยู่หรือเปล่า นะขาดไหม นะโยมมาเล่าให้ฟังว่า นะ นะ ขับรถอยู่แล้วก็หักออกมาก็เห็นมันทางมันว่าง นะปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเร็วมากนะแต่ไม่ถึงกับมาชน นะแต่ว่าทำให้รถเขาล้ม เพราะเบรกแรงไปหน่อยอะไรเงี้ย นะ พอล้มแล้วก็เจ็บ คนที่อยู่ฝั่งข้างๆก็วิ่งมาดูพวกร้านค้าข้างๆก็วิ่งมาดูแต่ตัวเองมีความรู้สึกว่า ถ้าเราลงไปดูเนี่ยก็จะกลัว โดนตำหนิหรือโดนเรียกร้องค่าเสียหายโน่นนี่นั่นอะไรทั้งที่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะไม่ได้มาชนอะไรกัน ก็เลยขับรถต่อไปเลย แล้วก็รู้สึกผิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเรามันขาดเมตตาไปหรือเปล่า นะทำไมคนอื่นเขายังวิ่งมาดูทำไมเราไม่ลงไปดูเขามั่งอะไร นะ เราก็รู้สึกผิดอยู่ในใจ เนี่ยบางทีให้เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยนะเรากำลังปฏิบัติเพื่อที่จะละ ความเห็นแก่ตัว ละอัตตาตัวตนแต่เรื่องภายนอกกลับ ละเลยนะ ขาดความเมตตาที่จะแสดงออกต่อผู้อื่น นะอย่างนี้ใช้ไม่ได้ มันภายนอกภายในเนี่ยไปด้วยกันนะ ข้างในบางทีเราหลอกตัวเองนะว่าเราดีขึ้นเราอย่างงู้นอย่างนี้ นะแต่เวลาแสดงออกต่อบุคคลอื่นกลับกลายเป็นว่า นะไปมีปฏิฆะ นะ ไปกระทบกระทั่งคนอื่นเขา นะไปก่อเวรก่อกรรมให้เกิดขึ้นกับคนอื่นเขาอย่างนี้นะอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะมันต้องไปด้วยกันทั้งนอกและในนะ นะทั้งต่อหน้าและลับหลัง นะให้มันเสมอกันไป อย่าไปมีมายา เพราะการแสดงออกต่อหน้าคนอื่นเพื่อให้รู้สึกว่า ให้เขารู้สึกว่าเราดีเนี่ยเรื่องที่ใครเขาก็ทำกันทั้งนั้นเนี่ยมันเสแสร้งกันได้มันสวมหน้ากาก นะ มันหลอกคนอื่นได้แต่มันหลอกใจตัวเองไม่ได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าต่อหน้าลับหลังภายนอกภายในอะไรก็แล้วแต่มันเสมอกันไปอย่างเงี้ย นะมันจะทำให้การภาวนาเนี่ยมันง่ายขึ้น นะเพราะฉะนั้นพยายามจัดการกับมายาในจิตตัวเอง นะความ กิเลสตัวเอง นะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นภายในเนี่ย นะจัดการกับตัวเองให้ได้ ใครเขาจะมองเราดีไม่ดียังไงเรื่องของเขา นะ หน้าที่ของเราคือจัดการกับกิเลสภายในตัวเองให้ได้แค่นั้นนะ